สวัสดีค่ะ SatangpoundCGM48 ค่ะ
วันนี้หนูจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งเสื้อผ้ามือสองที่ตลาดปัฐวิกรณ์ในแบบฉบับสาวเหนือลงกุ้ง รอดกดหนึ่งไม่รอดกดสองไปดูกันเลย วันนี้แก๊งสาวเหนือหลงกุ้งของพวกเรามากันสามคนนะคะ นั่นก็คือน้องปลายฟ้า แล้วก็มีวาเลนไทน์แล้วก็
สวัสดีค่ะ SatangpoundCGM48 ค่ะ
เอ้ยไปเสียงดัง
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่พวกเราสามคนได้ไปตลาดปัฐวิกรณ์ก็ตื่นเต้นกันมาก ๆ เลยค่ะ ขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนนะคะ สาธุ
ถึงแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดปัดแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ ตอนนี้มาหาข้าวกินนะคะเพราะว่าหิวมาก รับหน้าที่เป็นคนเฝ้าโต๊ะให้วาเลนไทน์กับไฟฟ้าก่อนแล้วก็เดี๋ยวสลับกัน เดี๋ยวไปดูตอนซื้อข้าวก่อน เราได้ของกินครบแล้ว ก็คือแค่ไปซื้อข้าวก็ร้อนแล้วนะคะ จะรอดไหมไปดู คน สามตัว สามสิบตัวละสิบบาท เราเดินไปแล้วโซนหนึ่งซึ่งไม่กล้าคุยอะไรเลยนะคะทุกคน
ซื้อบ้านผมก็ได้ ซื้อบ้านผม
คือคือจะบอกว่า
บ้านหนูมีเยอะมากเลยค่ะแบบเนี้ย
วาเลนไทน์ ไฟฟ้ากับวาเลนไทน์อ่ะบ้านเป็นโกดังมือสองใช่ปะแล้วฉันพาเขามาตลาดปัด คือ เดี๋ยวคราวหน้าไปบ้านวาเลนไทน์กับปลายฟ้าบ้าง
เออ แล้วทำไมเราไม่ถ่าย vlog มาเที่ยวบ้านเรา
ใช่ไหมลืม
นี่นะคะก็ไปคุยคุยคุยดูนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโซนเด็กนะคะ ก็ไปแย่งเสื้อเด็กใส่นะคะ ก็น่ารักมากๆเลยค่ะ แต่ไม่ได้ซื้อเสียดายจัง
เราย้ายมาสองโซนแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เข้าสู่โซนที่สาม introvert อยู่ด้วยกัน มันไม่กล้าคุยอ่ะ มักเน่ของพวกเธอมันเป็นอย่างนี้
หลังจากที่พวกเราเดินเล่นตลกกันอยู่นานนะคะ เราก็มาดูเสื้อผ้ากันแบบจริงจังกันดีกว่าค่ะ
ร้อนไหมคะ
ร้อนมากค่ะ แต่คนที่ร้อนกว่าต้องนุ่นหันหลังกลับไปค่ะปึ๊บ เราเหมือนพาเขามาทรมาน
เว้ยอันนี้น่ารักนะ
อันไหนเนี่ยเหรอ
อืม
ไฟฟ้าชอบอะไรโปโปนะแต่ละอย่างที่เธอชี้อะ
ไม่แล้วก็ใส่เสื้อไปข้างในสิ
แต่ละอย่างที่เธอชี้อะไฟฟ้า
เราก็มองมันเป็นเอี๊ยมไง
อ่า
ทำไมรู้สึกว่าลมมันเริ่มน้อยขึ้นลงก็เรื่อย
แสดงว่ามันกำลังจะหมดสภาพการต่อสู้แบตหมด
ๆช่วยด้วยผมร้อนมาก
โอ้ my god คือแบบร้อนมากร้อนมากคือแบบว่าลมที่มาก็ลมร้อน
กราหมูมงเลยเลยกราหมู เมื่อกี้เจ้าของร้านจ้องมาก
เจอยังคะตัวที่ถูกใจ
ตัวนี้มาตัวหนึ่ง
เออน่ารัก
เข้ากันไหม
เข้ามากลายเหมือนกันเลย
จนใหม่เรียบร้อยเลยนะคะ ได้มาสองถุงใหญ่ แล้วคือจะเล่าเรื่องที่พี่เจ้าของร้านจ้องก็คือแบบว่า เราอ่ะเป็นลูกค้ากลุ่มแรกแล้วพี่เขาอยากถ่ายรูปลงเพจ แล้วหนูแล้วหนูอ่ะเลิ่กลั่กกันมากแล้วก็เลยคุยกันอ๋ออ๋อแอบแม่มาค่ะแม่ดุมาก
ฝั่งนู้นตอบไหมหรือว่าเราจะไปพันทิปเลย
แล้วค่ะคุณค่ะวันนี้คุณอยากมา
ไปไหนดีคะ
เดี๋ยวไปฝั่งนู้นสักแป๊บนึงแล้วกันนะ
แบบว่า
ไปกันต่อ
มันก็สามตัวร้อยเอ้ยแต่อันนี้มันยี่สิบบาท
อันนี้ยี่สิบแล้วนะเท่าไหร่
แต่อันเนี้ยอันนี้มันสามตัวร้อย
ทุกคนคะ แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
ใช่ไหม
มันโยก
ใช่ไหมเมื่อกี้นี้นึกว่าเมื่อกี้นี้นึกว่าตัวเองเซจะล้ม
มันโยก แผ่นดินไหว
เฮ้ยเฮ้ยเราก็ควรรีบออกสิ
ในตอนนั้นคือวุ่นวายมากแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกเลยเราไม่รู้ความแรงเลยว่ามันแรงเท่าไหนหรือว่าอะไรยังไง เราเลยเลือกที่จะวิ่งออกมาแล้วก็เรียกรถไปไหนไม่รู้แต่ว่าก็ขอให้ไป
ตอนนี้รถไฟฟ้าปิดให้บริการเนื่องจากแผ่นดินไหว
ต้องดีใจปะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปหาที่โล่งนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ามีอีกรอบตอนบ่ายสองสิบห้า ตอนนี้บ่ายสองสิบเอ็ด ไปกันต่อ อันนี้คือโล่งสุดที่เรามีได้แล้วนะคะ เพราะว่าเราอยู่ตรงสถานีอันนี้เนาะ แล้วก็อันนี้ก็โล่ง อันนี้โล่งนะ อันนี้ อันนี้โล่งอยู่นะตรงเนี้ย
อันนี้ลงนะแต่แดด
แต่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 ร้อนร้อนมากเลยร้อน
เออ ดูวันนี้วันอะไรอ่ะ มันไม่ใช่แผนของหนูวันเนี้ย มันไม่ใช่ที่แผนไว้อ่ะ ใจเต้นเลยละทีนี้ปริศนาสงสัยมันยังไงทำไมแผ่นดินถึงไหวปริศนาสงสัยมันยังไงใจเต้นเลยเพราะว่าแผ่นดินไหวแบบนะความรู้สึกเนี้ยเหมือนหน้ามืดเลย สงสัยมันยังไงแผ่นดินไหวเอง เรากำลังจะกลับไปที่ตลาดปัดนะคะทุกคน เนื่องจากไม่มีที่ไปแล้ว ถ้าจะกลับหอ ก็ไปอยู่ลานจอดรถ เราก็เลยเลือกที่จะกลับไปตลาดปัด
ตอนนี้สถานการณ์สงบลงแล้ว แล้วก็เป็นปกติเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าหนูยังอยากเดินดูต่ออยู่เลย ก็เลยไปชวนเพื่อนมาเดินดูด้วยค่ะ
เรายังไม่ได้แนะนำเลยนะคะ ว่าทีมนี้เรามีเพื่อนมาอีกคนหนึ่งห้ามเข้ากล้อง เรามีเพื่อนมาอีกคน อย่าพูดคำหยาบ เอาใหม่ตอนทีมนี้เรามีโอ้ย ทีมนี้เรามีเพื่อนของเรามาอีกหนึ่งคนนะคะ นี่วาเลนไทน์กับปลายฟ้าไปพักแล้วนะคะทุกคนแล้วก็มาต่อ ไปกันต่อ
นี่คือกองเสื้อผ้าแรกที่เรากล้าคุยนะคะทุกคนดีใจมาก
พอแล้ว อุ้ยเซลล์อุ้ยเซลล์ ชีวิตติดของเซลล์นะ ฟินอะ
แล้วพวกหนูก็เดินมาเจอกองของเล่นทุกคนคือมันเป็นสวรรค์ของหนูมากเนี่ยหนูได้มาสองชิ้นละ แล้วก็คุยคุยคุยใช่ไหมหนูเจอพิกาจูคือแบบน่ารักมากแล้วก็เจอการ์ดจูจูสึนะคะเอาให้เพื่อนแต่ก็ไม่ให้เอาให้ทุกคนดูก่อนแล้วก็ไม่ให้เพื่อนนะคะ <laughs> ใช่ค่ะแล้วก็ไปกินไก่ต่อค่ะ
ยินดีต้อนรับคุณหน้าตาดีสู่ร้านไก่เขย่านะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ อะไรดี เมื่อกี้ซื้อไก่ แล้วเขาก็ถามว่า เป็นดาราเหรอ ก็เลยบอกเขาไปว่าฝากวง cgm ด้วยนะคะ แล้วเขาก็
นางฟ้า นางฟ้าเมรัสินี
แล้วแบบโอนเงินช่วยเขาอ๋อชื่อนางฟ้าเมทัศนีเหรอคะ
อันนี้ อันนี้ทำไมหน้าไม่เหมือนหนูเลยลูก ในคลิปทำไมหน้าไม่เหมือนหนูเลยลูก
คือเปิด YouTube แล้วเป็นหน้าพี่ลูกเกดแล้วแล้วอุ้ยทำไมหน้าไม่เหมือนหนูเลยลูก คือเราจะไป ซื่อๆมอนะคะ
เอ
เย้เพื่อไป
๊
หาซื้อของให้ member กัน
พูดเลยพูดแบรนด์ออกมา พูดแบรนด์ออกมา แล้วเธอก็ไปตัดเอง
ไม่
ดูเลมีดูเลมี
นี่นะคะผลประกอบการของวันนี้ คือเยอะมากแต่ว่า
ส่วน
ของ
ดิฉันนะคะ
โอ้
ดิฉัน ไม่ ดิฉันนางสาวทันชนะ รอสตางค์ปอนนั้น
ก็สรุปอ่ะ
ชั่วโมงไม่รู้
ไม่ชั่วโมงเดียวเธออย่ามา fake news ฉันนะ
คือหลับไปหลายตื่นมาก สตางค์ปอนยังไม่ออกมา ช่วยด้วย ช่วยด้วย ชั่วโมงเดียว ชั่วโมงเดียวเท่านั้นนะคะ
ก่อนจะกลับหอเราก็แวะห้างห้างหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะซื้อของให้ member เพราะว่าอีกวันน่ะมันเป็นงาน จี อี ก็อยากซื้อของให้กำลังใจ member ใช่ไหมคะ ก็เลยมาซื้อกันที่ห้างนี้ใช่ แล้วก็อันนี้หนูเอามาให้ดูเพราะว่าหนูเดินดูของอยู่แล้วพ่อก็โทรมาแล้วก็ท่ารับโทรศัพท์หนูตลกมากค่ะทุกคน และนี่คือผลประกอบการของวันนี้ กลับหอกันเถอะในที่สุด
เอาใกล้ๆกุ้งหน่อย
กุ้งชุบแป้งทอด
ถูกต้องครับอือเก่งมาก แต่ผมก็เตือน
อะไรใหญ่กว่ากุ้งชุบแป้งทอดคะ
กระทะครับ ข้อนี้ตอบถูกส่งฟรีครับไม่คิดตังค์
เฮ้ยได้หรอได้หรอ
ไม่คิดค่ามิเตอร์ด้วย ส่งฟรี อืมส่งฟรีเลย รู้จักคางคกไหมครับ
ค่ะ
คางคกเป็นเจ้าป่า พญาคางคก เรียกประชุมสัตว์ต่างๆมาประชุมกันเพื่อว่าจะไปขอฝนฝนไม่ตกหลายปี และสัตว์ประเภทไหนที่มาประชุมกับคางคกช้าที่สุดคางคกรอนานนานตั้งคางคางคางรอ เสือช้างมังกรงูเงี้ยเครื่องกระปอมตะกตรงตั๊กแตนหมาหมดแต่ไอสัตว์ตัวนี้มันมาช้ามีตัวเดียวนี่ครับมันชื่อว่าอะไร
พญานาค
ไอ้ย่างไม่ปีกอะ
อาจจะมี
มีแต่เกียรติ
ไม่ตาย
ไม่ได้แล้วส่งฟรี
ก้าวขึ้น
พญาเย็น
สลบติดปีก
ก้าวขึ้น
ข้างข้างคกมีปีก
ก้าวขึ้นนี้ ก้าวขึ้นคางเขาเป็นเจ้าป่า
กบ
ก็เขาอาจจะลืมนับตัวเอง
ผมผมไม่มีปีก
เลยนะคะ
ยอมแล้วไม่ได้จ่ายไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้นั่งรถฟรีนะ
ค่ะ
หมดเวลาแล้ว สิบปีต่อมา
โอ้
เคยได้ยินไหม
ย
สิบปีต่อมา บอกว่าเพิ่งเกือบถูก
มันแค่ต่อยนะแล้วคิดไปเยอะมาก
แรกๆสนุกหลังๆเริ่มแล้วนะคะเครียด
บ่มียังมาพังทลาย
บอกว่าให้เท่าไหร่ก็ได้แต่ห้าร้อยไม่น่าพอหรอก
ให้เท่าไหร่ก็ได้แต่ห้าร้อยไม่น่าพอ <laughs> ไม่มีตังค์แล้วค่ะทุกคนตังค์หมด
เออ
ขอบคุณค่ะ
เติมหวานกัน ขนมชิ้นนี้เป็นขนมที่ต่อชีวิตหนูมากค่ะทุกคน เพราะว่าหนูอยู่บนรถเนี้ยมาเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วคือหนูไม่ไหวแล้วทุกคน หนูอยากกลับบ้าน
ทุกคนคะ คนขับแท็กซี่ออกไปไหนไม่รู้ ทุกคนคะช่วยด้วยค่ะทุกคนคะ
บทจะไปเขาก็ไปแล้ว
คนขับแท็กซี่ไปไหนอ่ะ
หนูจะได้กลับหอไหม
คนขับแท็กซี่เดินออกไปไหนไม่รู้
คะเกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้นคะ ถามว่าเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็มีเอียงมาพังทลาย ความรักเขาสองอันนี้รถเขาสตาร์ทไปเดี๋ยวไปช่วยเหลือเขา
อ๋
อ๋อ
จะได้บุญ
อ อ๋อ
เป็นคนดีจังเลยค่ะ รู้ไหมคะว่ากรุงเทพเราเนี่ยรถติดชนิดที่ว่าเราสามารถ
บ่มี
<laughs> ไปช่วยคนที่รถดับได้แล้ว
ลม บ่มีอิหยังมาพังทลาย
มาพังทลาย
ไม่ไหวแล้วกลับมาถึงเอาอย่างปลอดภัยนะคะทุกคน แกะไก่กินกันเย้